ก่อนที่จะรับชมคลิปอย่าลืมกด Subscribe กดติดตามให้พี่ใหญ่ด้วยนะครับ ส่วนถ้าใครอยากได้รับข้อมูลข่าวสารที่รวดเร็วยิ่งขึ้น อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันนะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวนะครับการใช้งานทุกฟังก์ชันของเจ้าตัว OPPO A73 นะครับนะรูปร่างหน้าตาเขาจะเป็นประมาณนี้นะ แล้วก็จะสรุปให้ฟังนะครับว่าข้อดีข้อเสียของเจ้าตัว OPPO A73 เนี่ยมีอะไรกันบ้างนะครับ OPPO A73 เขาเปิดตัวราคาไม่ได้แพงเลยเพื่อนๆอยู่ที่ 6,999 บาทเท่านั้นเองนะ แล้วก็โปร 11 เดือน 11 ต้องบอกว่าเขาลดเยอะมากเพื่อนๆ ราคาที่เขาขายโปร 11 เดือน 11 เนี่ยจะอยู่ที่ 6,499 บาทเท่านั้นเอง เพื่อนๆได้รับส่วนลดไปทันที 500 บาทนะครับ แถมยังมีประกันจอแตกให้อีกต่างหากนะ โอ้โห ต้องบอกว่าในเรทราคานี้ส่วนใหญ่เขาจะไม่ค่อยมีประกันจอแตกให้นะครับ แต่ว่าทาง OPPO เขาแถมประกันจอแตกให้กับเจ้าตัว OPPO A73 นี้ให้อีกต่างหาก ราคานี้คุ้มไม่คุ้ม เดี๋ยวดูรีวิวคลิปนี้จบนะครับเพื่อนๆตัดสินใจได้เลยนะฮะ อย่างแรกเรามาดูกันที่เรื่องของการดีไซน์กันก่อนละกันเพื่อนๆนะ ตัวเครื่องของเขาเนี่ยต้องบอกว่าบางมากนะครับ นี่ เห็นไหม A73 เนี่ยน้ำหนักของตัวเครื่องไม่ได้หนักเลยเพื่อนๆเบามากนะ 163 กรัมเท่านั้นเอง แล้วก็ในเรื่องของความหนานี่คือหนาเพียงแค่ 7.45 มิลลิเมตรเท่านั้น ต้องบอกว่ามันบางเฉียบจริงๆเพื่อนๆ แล้วก็ในเรื่องของขอบจอนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ขอบจอโอ้โหเล็กนิดเดียวเพื่อนๆ ในเรื่องของการดีไซน์นะพี่อยากคิดว่าเจ้าตัว OPPO A73 เนี่ยการดีไซน์ของเขาคือสวยมากนะครับ ตัวเครื่องน้ำหนักเบา ตัวเครื่องบางที่สำคัญเลยเนี่ยฝาหลังของเขานะฮะวัสดุจะเป็นแบบคล้ายๆกับพวกหนังอะเพื่อนๆ มันดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่าเวลาที่เราจับอย่างเงี้ยมันไม่เป็นรอยนิ้วมือนะครับ นี่เห็นไหมรุ่นนี้จะมีอยู่ทั้งหมด2สีนะครับ นั่นก็คือสีส้มตัวนี้นะ แล้วก็จะเป็นสีบลูนะฮะ ฝาหลังเนี่ยต้องบอกว่าเป็นหนังทั้ง2สีเลย ใครชอบแบบว่าสีสันแนวสดใสสดใสก็อาจจะมาซื้อตัวสีส้มก็ได้ ส่วนใครที่ชอบแบบแนวเรียบๆหรูๆนะฮะ ไม่ชอบแบบว่าตัวเครื่องที่เปื้อนง่ายๆอะไรแบบนี้ ก็สามารถที่จะสั่งซื้อสีบลูก็ได้ สีบลูนี่ก็สวยเหมือนกัน ต่อมาเรามาดูกันที่เรื่องของหน้าจอนะครับกับเรทราคาแค่ 6,990 บาทเนี่ยเพื่อนๆได้หน้าจอที่เป็นจอ AMOLED นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเวลาที่เราดูคอนเทนต์ต่างๆนะ สีสันความสดใสคือต้องบอกว่าดีมากนะครับ จอ AMOLED เนี่ยแน่นอนว่ามันดีกว่าพวกจอ IPS LCD อย่างแน่นอนเพื่อนๆ สีสันความจัดจ้านของจอนี้ต้องบอกว่าสีสดมากนะฮะ เวลาที่เราดูพวก YouTube นะฮะ ดู Netflix อะไรแบบนี้ต้องบอกว่าอรรถรสมันดีมากๆ นอกจากนี้แล้วนะครับในเรื่องของความละเอียดหน้าจอก็ถือว่าดีมากๆเช่นเดียวกันนะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับความละเอียด Full HD Plus นะครับ เพื่อนๆสามารถดูพวก YouTube ได้ที่ความละเอียด 1080p แถมหน้าจอสีสันยังมีความสว่างสดใสอีกต่างหาก นี่ก็เป็นข้อดีอีกเหมือนกัน แล้วจอตัวนี้มีข้อเสียหรือเปล่าก็มีเหมือนกันนะเพื่อนๆนะ ก็คือในเรื่องของอัตรา refresh rate ของหน้าจอนั่นเองเพื่อนๆ OPPO A73 เนี่ยอัตรา refresh rate ของหน้าจอของเขาอยู่ที่ 60 Hz เท่านั้นนะฮะ ถ้าเปรียบเทียบกับรุ่นที่ราคาถูกกว่านี้อย่างเช่นตัว OPPO A53 เนี่ย A53 นี้อัตรา refresh rate ของหน้าจอของเขาได้ที่ 90 Hz เลยนะ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าไอ้ตัวแพงกว่าทำไมได้จอแค่ 60 Hz นะครับ แต่ว่าเจ้าตัว OPPO A53 มันจอเป็นแค่ IPS ไง คือมันไม่ได้ AMOLED นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเพื่อนๆก็ลองชั่งใจดูแล้วกันว่าอัตรา refresh rate ของหน้าจอเนี่ยมันมีความต้องการได้ใช้งานบ่อยหรือเปล่า แต่จริงๆแล้วพี่อยากคิดว่าได้หน้าจอ AMOLED มา ถือว่าดีกว่าอัตรา refresh rate ของหน้าจอนะ ลองพิจารณาดูแล้วกัน ส่วนแรมกับรอมนะครับ ถ้าเทียบกับราคา 6,990 บาทแล้วเนี่ย ก็ถือว่าไม่ได้แย่แล้วก็ไม่ได้ดีจนเกินไปนะครับ ตัว A73 ตัวนี้มาพร้อมกับ RAM 6 นะครับ Storage ให้มาที่ 128 กิกแน่นอนว่าถ้าเพื่อนๆไม่เพียงพอต่อการใช้งานก็สามารถใส่ micro SD card เพิ่มเติมได้สูงสุดอยู่ที่ 256 กิกเลย ในส่วนของ CPU นะครับ มาดูกันที่เรื่องของ CPU กันบ้าง A73 ตัวนี้มาพร้อมกับ CPU ที่เป็น Snapdragon 662 นะครับ ถ้าเทียบกับรุ่นอื่นๆที่ราคาใกล้เคียงกันเนี่ย ถือว่า CPU ตัวนี้ไม่ได้บอกว่าดีมากนะ <laughs> ในราคาที่ใกล้กันอย่างเช่นเจ้าตัวRedmi Note 9s อะไรแบบเนี้ย ตัวนี้ได้ CPU เป็น Snapdragon 720G นะครับ แสดงว่า CPU ของตัว OPPO A73 ตัวนี้ก็อาจจะดูเป็นด้อยกว่า หรือถ้าเป็นรุ่นใหม่ๆที่เพิ่งเปิดตัวมาอย่างเช่นตัว Poco X3 อะไรแบบนี้เนาะเรียนราคาใกล้เคียงกันนะครับ แต่ว่าตัว X3 เนี่ยได้เป็น CPU ตัว 730 เลยนะ เป็น Snap 730G นะครับ ก็ถือว่า CPU เนี่ยอาจจะเป็นข้อเสียนะถือว่าเป็นข้อเสียก็ได้ถ้าเทียบกับในรุ่นอื่นๆที่ในราคาใกล้เคียงกัน เพราะว่ารุ่นอื่นๆเนี่ย CPU เขาค่อนข้างจะดีกว่ามากนะครับ ต่อมามาดูกันในเรื่องของกล้องถ่ายรูปกันบ้างนะครับ กล้องหน้าของเขาเนี่ยความละเอียดอยู่ที่ 16 ล้านพิกเซลนะฮะ ค่ารูรับแสงอยู่ที่ f 2.0 ตัวนี้ก็ถือว่าเสมอตัวนะในความคิดของผู้ใหญ่นะ เพราะว่าความละเอียดขนาดนี้กับเรทราคานี้ถือว่าเหมาะเจาะกันอยู่ แต่ที่ติหน่อยๆก็คือในเรื่องของกล้องหลังนะครับแล้วข้อเสียของมันคืออะไร ข้อเสียของมันคือกล้องหลักของเขาเนี่ยความละเอียดค่อนข้างที่จะให้มาน้อยมากๆเพื่อนๆ กับเรทราคา 6,990 บาท แบรนด์อื่นนะครับได้ความละเอียดไปที่ 48 ล้านพิกเซลกันแล้ว 64 ล้านพิกเซลกันแล้ว แต่ A73 เนี่ยให้กล้องมาแค่ 16 ล้านพิกเซลเท่านั้นเอง แล้วอีกอย่างหนึ่งคือค่ารูรับแสงที่เขาให้มาค่อนข้างแคบมากอยู่ที่ f 2.2 นะครับ อันนี้ถือว่าเป็นข้อเสียที่ถือว่าร้ายแรงมากนะ ส่วนเวลาที่เราจะไปใช้งานจริงนะครับ ถ่ายจริงเป็นยังไง เดี๋ยวเราค่อยไปว่ากันอีกครั้งหนึ่ง ข้อเสียอีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับเจ้าตัว OPPO A73 ก็คือในเรื่องของแบตเตอรี่นะครับ ก็คือแบตมันให้มาน้อยมากๆ อยู่ที่ 4,000 กับอีก 15 มิลลิแอมป์นะครับ สาเหตุที่มันได้มาน้อยเนี่ยก็เพราะว่าในเรื่องของการดีไซน์นี่แหละ จริงๆจะไปว่า OPPO ว่าเอ้ยเขาขี้เหนียวเขากักในเรื่องของแบตเตอรี่จริงๆก็ ไม่ได้ถูกซะทีเดียวนะครับ เพราะว่า A73 เขาเน้นมาในเรื่องของความบาง ความเพียวโดยเฉพาะเหมาะสำหรับคนที่อยากจะได้เครื่องเล็กๆ พกพาง่ายนะครับ พอการดีไซน์มันบางแล้วมันเล็กลงเนี่ย คือแบตเตอรี่ให้เราจะยัดมาให้มันเยอะกว่านี้จริงๆแล้วมันก็อาจจะไม่ได้นะครับ เพราะแบตให้มาเยอะตัวเครื่องมันก็มีความหนาเพิ่มขึ้นมา อันนี้ก็ แล้วแต่พิจารณาแล้วกันนะครับว่าถือว่าเป็นข้อเสียหรือเปล่าแต่สำหรับของพี่ใหญ่นะ รู้สึกว่าแบตตัวเนี้ยที่มันให้มา 4,000 กับอีก 15 มิลลิแอมเนี่ยมันถือว่าให้มาค่อนข้างน้อยนะครับ แต่ว่าข้อดีที่มาชดเชยในเรื่องของแบตเตอรี่ก็มีเหมือนกันเพื่อนๆ เพราะว่าเจ้าตัว OPPO A73 เนี่ยเข้ามาพร้อมกับ VOOC Flash Charge 4.0 เลยนะ ตัวนี้มาพร้อมกับชาร์จเร็ว 30 วัตต์เพื่อนๆ แบตเตอรี่ 4,000 กับอีก 15 มิลลิแอมเนี่ย ถ้าสมมุติว่าเราต้องการชาร์จจาก 0 ไปจนถึง 100 เนี่ยใช้เวลาแค่ 56 นาทีเท่านั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการใช้งานระหว่างวันถ้าคุณไม่ไปเล่นเกมนะครับ ตั้งแต่เช้าจนถึงเย็นเนี่ยสามารถใช้งานได้จนจบวันอย่างแน่นอน แต่ถ้าบอกว่าคุณมีการเล่นเกมนะครับ ดูคอนเทนต์ต่างๆ เป็นระยะเวลา 30 นาทีบ้างถึง 1 ชั่วโมงบ้างเนี่ยแบตเตอรี่ไม่เพียงพอต่อการใช้งานแน่นอน แต่ว่า OPPO เขาคิดแผนสำรองไว้แล้วนะฮะเขาก็เลยใส่ชาร์จเร็วมาซะให้ 30 วัตต์เลย ตัวนี้ถือว่าดีมากๆ เพราะบางรุ่นที่ราคา 8-9,000 นะครับ ได้ชาร์จเร็วไม่ถึง 30 วัตต์เลยนะ อย่างเช่นตัว OPPO A93 เนี่ยก็ชาร์จเร็วไม่ได้ถึง 30 วัตต์เลยด้วยซ้ำนะฮะ ก็เป็นแปลกๆเหมือนกันว่าทำไมรุ่นถูกกว่าได้สเปคที่ดีกว่า และนี่ก็คือข้อดีข้อเสียนะครับของตัว OPPO A73 ก็ลองพิจารณาดูนะฮะว่าการใช้งานของเราเนี่ยมันเหมาะสมกับรุ่นนี้ไหม เดี๋ยวเรามาดูกันที่การถ่ายรูปถ่ายวิดีโอกันบ้างนะครับ พี่ใหญ่ไป test แบบละเอียดยิบมาให้เพื่อนๆได้ดูกันแล้วนะฮะ จะได้ตัดสินใจได้ง่ายว่าเราควรจะซื้อตัว OPPO A73 กันไหมมาดูกันที่เรื่องของกล้องหลังกันก่อนแล้วกันนะฮะ กล้องหลังเนี่ยต้องบอกว่าความละเอียดมันน้อยมากนะ ให้มาแค่ 16 ล้านพิกเซลเท่านั้นเอง แถมค่ารูรับแสงก็ยังแคบแค่ f 2.2 เท่านั้นนะครับ ตัวนี้ไป test จริงเนี่ยต้องบอกว่าเฮ้ยมันเกินความคาดหมายนะ ตอนแรกคิดว่าเฮ้ยความละเอียดขนาดนี้ค่ารูรับแสงที่แคบขนาดนี้ มันจะรอดหรือเปล่า เอาเป็นว่ามาดูกันดีกว่าเพื่อนๆกับกล้องหลักนะครับ OPPO A73 เนี่ยกล้องหลักของเขานะครับมี AI ที่เข้ามาช่วยในเรื่องของการประมวลผลด้วยนะ เวลาที่เราจะถ่ายพวกต้นไม้อะไรแบบนี้มันก็ขึ้นว่าพืชสีเขียวนะครับ หรือถ้าเราจะถ่ายพวกดอกไม้อะไรแบบนี้ AI เขาก็สามารถที่จะแยกแยะวิเคราะห์ซีนได้ว่าเอ้ยนี่คือดอกไม้นะเขาจะช่วยปรับในเรื่องของโทนสีโทนแสงนะครับพวก contrast ของสีเนี่ยให้มันมีความสดใสสว่างให้เหมาะสมกับตัวแบบที่เราจะถ่ายอันนี้คือว่าดีมากๆส่วนกล้องหลักของเขาเนี่ยก็ยังสามารถซูมได้สูงสุดถึง 10 เท่าเลยเพื่อนๆ ตัวนี้ก็มีตั้งแต่ระยะ 1x นะครับ ไปจนถึง 2x แล้วก็จะไปที่ 5x นะครับ สูงสุดเนี่ยจะเป็น 10x แต่ว่า 10x เนี่ยมันก็อาจจะเป็นภาพแบบ แตกๆสั่นๆสักนิดนึงนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าใช้งานจริงๆเนี่ยพี่เอกคิดว่าระยะ 2-5x เนี่ยน่าจะเอาไปใช้งานได้นะครับ 10x เนี่ยภาพค่อนข้างที่จะแตกไปซะหน่อยนะฮะนอกจากนี้แล้วนะฮะเจ้าตัว OPPO A73 เนี่ยเขายังมีหมวดหมู่เพิ่มเติมมาให้เราใช้งานอีก ไม่ว่าจะเป็นโหมดสติ๊กเกอร์นะฮะ Google Lens โหมด Pro โหมดผู้เชี่ยวชาญอะไรแบบนี้เนาะเราก็สามารถที่จะปรับแต่งพวกค่า White Balance ISO อะไรพวกนี้ได้ มีโหมดพาโนรามานะครับ แล้วยังมีระบบสแกนข้อความด้วยนะครับ เวลาที่เราไปเดินผ่านพวกป้ายต่างๆนะครับ แล้วเราอยากจะเก็บข้อความนั้นๆไว้เนี่ย เราสามารถที่จะใช้ตัว OPPO A73 เนี่ยนะฮะสแกนข้อความนั้นๆ แล้วก็ถ่ายรูปเก็บเอาไว้ได้นะครับ มันจะประมวลผลแล้วก็ crop เอาเฉพาะข้อความนั้นๆ เก็บไว้ในมือถือของเรา ตัวนี้ก็ถือว่าค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็ยังมีการถ่ายภาพแบบ Extra HD นะครับ นั่นก็คือการถ่ายภาพด้วยความละเอียดสูงๆนั่นเองนะครับ ตัวนี้ถือว่าค่อนข้างมีประโยชน์มากนะ เพราะว่าความละเอียดของกล้องของเขาเนี่ยแค่ 16 ล้านพิกเซลเท่านั้นเองนะ แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้หมวดหมู่นี้เนี่ย ภาพที่เราถ่ายออกมามันจะมีความละเอียดค่อนข้างที่จะสูงมากนะครับ แล้วเวลาที่เราซูมดูรายละเอียดเนี่ย เราจะเห็นได้เลยว่ารายละเอียดความคมชัดนี่คือมันชัดมากนะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเพื่อนๆมั่นใจได้เลยว่าถ้าเพื่อนๆต้องการรูปภาพที่มีรายละเอียดค่อนข้างเยอะ ต้องการนำรูปภาพเนี่ยไป crop ในบางส่วนนะครับ OPPO A73 ก็สามารถตอบโจทย์ได้เหมือนกัน อีกหมวดหมู่หนึ่งนะฮะก็คือในเรื่องของการถ่าย slow motion นะฮะตัวนี้ก็สามารถที่จะถ่าย slow motion ได้ค่อนข้างดีนะ แล้วก็มีหมวด time lapse นะครับ นี่คือหมวดหมู่เพิ่มเติมนะ ทีนี้เรามาดูกันที่การถ่ายรูปกลางคืนกันบ้างนะครับ ตัว OPPO A73 เนี่ยข้อเสียอย่างที่บอกไปว่าค่ารูรับแสงมันแค่ f 2.2 เท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นแล้วเวลาถ่ายรูปไปที่แสงน้อย หรือเวลาที่เราถ่ายรูปตอนกลางคืนเนี่ยมันก็เลยอาจจะมีปัญหาบ้างนะฮะ A73 ในความรู้สึกส่วนตัวของพี่ใหญ่นะรู้สึกว่ามันถ่ายรูปโหมดกลางคืนเนี่ยได้แค่ระดับกลางๆเท่านั้นนะครับ ถ้าค่ารูรับแสงมันให้มาสักประมาณ f 1.8 อะไรประมาณนี้มันจะดีขึ้นกว่านี้มาก แต่เอาเป็นว่ามันได้ประมาณนี้นะมาดูรูปที่พี่ใหญ่ไป test ด้านนอกมาให้ดูแล้วกัน เดี๋ยวเรามาดูกันที่งานวิดีโอกันหน่อยละกันนะครับ เริ่มจากวิดีโอกล้องหน้านะ คลิปที่เวท test เนี่ยจะเป็นตัว 1080p 30 frame rate นะครับ ข้อดีของมันคือ contrast ของสีเนี่ยค่อนข้างที่จะสว่างสดใสมากๆเลยเพื่อนๆ มุมมองก็ได้ค่อนข้างกว้างนะ ตัวนี้นะเก็บฉากด้านข้างอะไรแบบนี้ได้ค่อนข้างกว้างนะครับ ข้อเสียของมันคือเวลาเดินมันมีอาการสั่นนะครับสำหรับตัว 1080p 30 frame rate เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเป็นการ test วิดีโอกล้องหน้านะครับของเจ้าตัว OPPO A73 นะ มีไมค์ตัดเสียงรบกวนให้ด้วยนี่คือกลางสุดแขนจะได้ประมาณนี้นะครับ ถ้ามีเสียงลมแทรกเข้ามาขออภัยด้วยนะเพราะว่าเสียงลมค่อนข้างแรง test การเดินลองดู อันนี้หันหน้าเข้าแสงละโหแสบตามาก test การเดินนะครับ ถ้าใครอยากจะได้มุมมองช่วงตัวที่มากกว่านี้ก็อาจจะต้องถ่ายแนวตั้งนะอันนี้คือถ่ายแนวนอน โอ้โห แดดจ้ามาก โอเคนะครับวิดีโอกล้องหน้าเนี่ยขอประมาณนี้ก่อนแล้วกัน ส่วนงานวิดีโอกล้องหลังนะครับกับเรทราคา 6,990 บาทเนี่ยคือข้อเสียของมันคือมันไม่สามารถที่จะถ่ายวิดีโอ 4K ได้อันนี้คือเป็นข้อเสียที่ถือว่ารุนแรงมากๆนะกับเรทราคาเกือบ 7,000 แต่ไม่มี 4K มาให้นะครับทีนี้มาดูข้อดีกันบ้างข้อดีของมันคือมันถ่ายวิดีโอได้ค่อนข้างที่จะนิ่งมากนะครับความละเอียดสูงสุดที่ตัว OPPO A73 สามารถถ่ายวิดีโอกล้องหลังเนี่ยอยู่ที่ 1080p 30 frame rate นะครับเรื่องของสีสันความสดใส contrast ของสีมันจัดการได้ดีมากๆสีสันของวิดีโอเนี่ยค่อนข้างที่จะสว่างแล้วก็สดใสดีที่สำคัญเนี่ยเวลาเดินนะฮะโอ้โหมันนิ่งมากเพื่อนๆอาการสั่นนี่คือแทบจะไม่มีเลยนะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปชมคลิปกันครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเป็นการ test วิดีโอที่ความละเอียด 1080p 30 frame rate นะครับ แล้วบอกว่าชัดมากเลยนะ เดี๋ยวมาลอง test การเดินดูหน่อยว่ามันนิ่งไหม ต้องบอกว่าตัวนี้ถ่ายวิดีโอได้ค่อนข้างดีนะครับ นอกจากนี้แล้วนะครับ OPPO A73 ยังสามารถที่จะถ่ายวิดีโอด้วยเลนส์วายได้นะครับ แต่ว่าต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะว่าในเรื่องของความคมชัดนะครับ ความสว่างสีสันความสดใสเนี่ยมัน drop ลงมาค่อนข้างเยอะเลย เวลาเดินมันมีอาการสั่นค่อนข้างแรงนะครับ แต่ว่าข้อดีของมันคือมันได้มุมมองที่แบบว่ากว้างมากนะฮะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปชมคลิปกัน ส่วนคลิปนี้เป็นการถ่ายวิดีโอด้วยเลนส์วายนะครับ มุมมองมันก็จะได้กว้างขึ้นกว่าเดิม แต่ว่าในเรื่องของความคมชัดเนี่ยมันก็จะดู drop ลงไปนะ เห็นไหมเปลือกไม้เนี่ยรายละเอียดมันก็อาจจะไม่ค่อยคมชัดเท่ากับกล้องหลักเมื่อกี้ แต่ว่ามุมมองเนี่ยคือมันกว้างกว่าเดิมเลย ที่เราเดินผ่านมาเมื่อกี้นะเพื่อนๆ มันจะได้กว้างขึ้นกว่าเดิมนะครับ ส่วนใครที่เป็นสายมัลติมีเดียนะคะสายโซเชียลชอบฟังเพลงอะไรแบบนี้นะครับ OPPO A73 เนี่ยเขามีลำโพงมาให้ 1 ตัวนะอยู่ด้านล่างตัวเครื่องนะครับในเรื่องของระบบเสียงเนี่ยในความรู้สึกส่วนตัวของใหญ่ถือว่ามันก็ทำได้ดีในระดับหนึ่งนะครับเสียงค่อนข้างที่จะโอเคมากๆเลยแต่ถ้าให้ลำโพง2ตัวมาเนี่ยน่าจะ perfect มากกว่านี้นะอันนี้ในเรื่องของลำโพงนะครับคุณภาพของเสียงเป็นยังไงเดี๋ยวไปฟังกัน test ลำโพงของตัว OPPO A73 กันหน่อยครับ ลำโพงมีตัวเดียวนะคือด้านล่าง เฮ้ยไม่ขี้เหร่นะ ถึงแม้ว่าจะเป็นลำโพงตัวเดียวนะครับแต่ว่าเสียงดังดีมาก อันนี้คือเปิดสุดแล้วนะไม่แตกเลยนะครับแต่ขอลดลง1ระดับแล้วกัน ส่วนในเรื่องของ Security นะครับการปลดล็อกด้วยลายนิ้วมือเนี่ยตัว OPPO A73 จะเป็นการปลดล็อกบนหน้าจอนะครับตัวนี้เนาะจะเป็นการปลดล็อกหน้าจอนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเทสให้ดูแล้วกัน ปึ๊บ ถือว่าสแกนได้ค่อนข้างเร็วนะครับอันนี้ถือว่าเป็นข้อดีแล้วกันนะบางคนอาจจะชอบตัวสแกนลายนิ้วมืออยู่ด้านหลังตัวเครื่องบางคนอาจจะชอบด้านข้างนะครับแต่ว่า OPPO A73 เนี่ยเขาถือว่าค่อนข้างที่จะให้ฟังก์ชันนี้มาค่อนข้างดีนะเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยการสแกนลายนิ้วมือบนหน้าจอเนี่ยมันจะมีมาเฉพาะพวกที่ราคาสูงๆ 8-9 พันขึ้นไปอะไรประมาณนี้เนาะแต่ว่าราคา 6,000 กว่าบาทของ OPPO A73 ก็ถือว่าตอบโจทย์ได้นะการสแกนก็ถือว่าทำได้อย่างรวดเร็วนะครับส่วนในเรื่องของการเล่นเกม CPU Snap 662 เนี่ยก็ถือว่าเป็น CPU ที่อยู่ในระดับกลางๆนะครับแต่มันดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่ามันเป็น Snap ไงเพราะฉะนั้นแล้วเวลาเล่นเกมเนี่ยก็สามารถตอบโจทย์ได้ค่อนข้างดีนะครับแนะนำอย่างหนึ่งว่าถ้าเป็นพวกเกมที่ใช้กราฟิกหนักๆอย่างเช่นพวกเกม PUBG อะไรแบบเนี้ย ปรับกลางๆน่าจะโอเคที่สุดนะเพราะว่าถ้าเราปรับสุดอะไรหมดทุกอย่างอะไรประมาณเนี้ย662เนี่ยบอกก็เลยว่าเอาไม่อยู่แน่นอนเพื่อนๆนะจะต้องเป็นพวกที่ซีรีส์สูงกว่านี้อย่างเช่นพวกซีรีส์7นะซีรีส์6เนี่ยมันก็จะเป็นระดับกลางๆได้ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวขอสรุปให้ฟังเลยนะครับว่าเจ้าตัว OPPO A73 เนี่ยมันเหมาะกับใครบ้างนะฮะถ้าคุณเป็นสายโซเชียลธรรมดาไม่ได้เน้นในเรื่องของเกมโดยเฉพาะเนี่ยสามารถซื้อเจ้าตัวนี้ได้เลยนะครับเพราะว่าแบตเตอรี่มันให้มาค่อนข้างน้อยนะถ้าคุณเป็นคนที่เล่นเกมเยอะๆมันไม่เหมาะแน่นอนเลยเพื่อนแต่ถ้าคุณดู Facebook เล่นไลน์อะไรแบบเนี้ยมันค่อนข้างที่จะตอบโจทย์มากนะครับการดีไซน์สวยตัวเครื่องบางพกพาง่ายนะฮะที่สำคัญเลยเนี่ยกล้องหน้าของเขาเซลฟี่ได้ค่อนข้างดี OPPO เนี่ยเขาขึ้นชื่อแล้วนะฮะในเรื่องของการเซลฟี่ก็ลองพิจารณาดูนะว่าเราเนี่ยมันเหมาะกับเจ้าตัว OPPO A73 หรือเปล่าในความรู้สึกส่วนตัวของพี่ใหญ่รู้สึกว่ามันเหมาะกับคนที่ไม่ได้ใช้งานหนักนะฮะใช้งานทั่วๆไปซะมากกว่า สำหรับคลิปนี้นะฮะหวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกท่านไม่มากก็น้อยนะเพราะว่า test ให้ดูแบบค่อนข้างละเอียดนะครับแล้วก็บอกข้อดีข้อเสียของตัว OPPO A73 ไปให้ครบหมดทุกอย่างแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้จบการรีวิวเพียงเท่านี้ต้องขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยที่รับชมก็ติดตามนะครับสำหรับคลิปนี้จบการรีวิวเพียงเท่านี้นะฮะสวัสดีครับ